ครับ
ปิดนะครับวัดเกษมส่งเข้าประกวดฝ่ายน้ำเงินนะครับ
ระวัง ยกที่สาม
คุณอนันต์ครับคุณอนันต์จะกลุ่มความได้เปรียบไปว่าดูเชิงนะครับ
โดยกำนัน
ซ้าย
แป๊ดนะครับเอ้
โอ้โอ้
แทง
ยโดน
โอ้
ขวา
ต่อยแล้วครับ
โอ้เทคนิคเทคนิค
โยกหลบ
เอ้ยเอ้ย
ปั๊บปั๊บ
เอ้ยเอ้ย
เอาเลยเอาไป
เอ้ยชนะครับรอบนี้ชนะครับ
ฝ่าย
คุณสุขเจริญนะครับชนะคุณสุขเจริญเป็นฝ่ายชนะเพราะว่าคุณอนันต์หล่นลงน้ำก่อน
ตีคืนมาได้แล้วนะครับรอบนี้นะ
ผลการแข่งขันเป็นเสมอใช่ไหมครับ
เสมอกันให้พักก่อนนะครับ
ชนะคนละรอบนะครับ
แมตช์ตัดสิน
เดี๋ยว
เดี๋ยวมีชิงตัดสินรอบต่อไปยกต่อไปยกสุดท้าย
ตัดสิน ยกเพื่อ หาคนชนะ ยกตัดสินนะครับ ยกตัดสินนะครับ
กำนันแป๊ด
นะครับยกตัดสินนะฮะ
โอ้กินหนังดวงวีจากอาจารย์แซม
มวยทะเลนะวัดเกษมส่งเข้าประกวดนะสีฝ่ายน้ำเงินนะครับ
นักกีฬาพร้อม เตรียมตัว ยก
มาแล้ว
พี่เลี้ยง
ที่สองเริ่ม
ขยับมา
คือกำนันแป๊ด
ไปแล้ว
ต่อย
นะครับ
ต่อยซ้าย
โอ้โอ้
ต่อยซ้ายเวลา
โอ้โอ้
โอ้
โอ้
ย
กรรมการครับ
เสมอ เสมอฮะ
พร้อมกันใช่ไหมครับ
เสมอครับเสมอครับเสมอครับ
เสมอครับมี ดูจาก VAR แล้วครับเสมอกันนะครับ
เดียวครับนิดเดียวนิดเดียว นิดเดียวฮะ
ยังไม่รู้ผลแพ้ชนะนะครับ
เดียวเท่านั้นฮะ
มันตัวเล็กมันเกาะเร็วเกาะทัน
ยกที่สองเสมอนะครับยกที่สองเสมอนะครับนิดเดียวครับต่างลองเชิงกันแล้วรู้ทางกันแล้วครับรู้ทางกันแล้วนะฮะยกที่สามเป็นแมตช์ตัดสินแล้วครับ
มวยทะเลนะครับวัดวิมลนิวาส
นะครับเป็นแมตช์ตัดสินนักกีฬาเตรียมตัวประจำจุดเดิมนะครับ
นะครับให้เวลาพัก1 นาทีนะครับ
ให้เวลาพักเหนื่อยไหม
ให้เวลาพัก
ทีมพี่เลี้ยงมีนงมีน้ำให้มาเลยนะครับ เป่าน้ำได้นะครับเป่าน้ำให้กับน้ำเงินสูสีมากครับตอนนี้เสมอ
ยกนี้ยกสุดท้ายชิงดำนะครับวัดเกษมทรัพย์โดยกำนันแป๊ดนะครับส่งเข้าประกวดนะมุมน้ำเงินนะครับนี่คือ
1-1ชนะคนละหนึ่งเสมอคนละหนึ่งนะครับ ต่อไปนี่เป็นแมตช์
แมตช์ชี้ชะตานะครับยกชี้ชะตาตัดสินนะครับ
วัดเกษมทรัพย์ส่งเข้าประกวดนะครับนะ
อาจารย์แซมพร้อม
ฝ่ายแดงขยับไปหาเส้นหน่อยครับนิดนึงฝ่ายแดง
โปรโมเตอร์โดยกำนันแป๊ดนะครับพี่เลี้ยง
โอเคครับ
อ้าวพอครับพร้อมมากครับ
อาจารย์แซม
เตรียมตัว
ยกสุดท้ายนะครับ
ระวัง ชกยกที่สี่เริ่มเอาละครับต่อยซ้ายก่อนฮุกซ้าย
ดูเชิงก่อนดูเชิง
ซ้ายก่อน
มีเทคนิค
ก่อน
สับศอก
ขยมด้วยนะครับ
โยกหลอกนิดนึงนะครับเกาะไว้
โอ้
ครับผม
ย
คุณเอาได้แล้วครับ
โอ้ยแพ้แล้วนะครับแพ้แล้วนะครับ
คุณอนันต์เป็นฝ่ายคว้าชัยไปในวันนี้ขอเสียงปรบมือด้วยครับนักกีฬานะครับสัมผัสมือนะครับสัมผัสมือโอเคเก่งทั้งคู่นะครับ
เก่งทั้งคู่นะ